สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการเซียนกล้องครับ รายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนะครับได้พัฒนาทักษะและเรียนรู้เรื่องราวของการถ่ายภาพ ผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับ โดยความมุ่งหวังนะครับ อยากให้คุณผู้ชมนะครับได้รับความรู้เพื่อไปพัฒนาทักษะของตัวเองนำไปใช้ในเวลาว่างหรืองานอดิเรกรวมไปถึงอาจจะพัฒนาไปถึงประกอบอาชีพในอนาคตของคุณผู้ชมก็ได้นะครับเอาละครับตอนนี้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราไปพบเรื่องราวดีๆกับรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
หากมีเสียงวิพากษ์ถากถางดูหมิ่นเกียรติตากล้องอย่างเราๆว่าแน่จริงทำไมต้องแก้ไขและปรับภาพด้วยล่ะ ก็ให้วางเฉยซะ เพราะที่เราจำเป็นต้องทำก็เพียงปรับแต่งให้ภาพสมบูรณ์ที่สุดเท่านั้น ไม่มีเจตนาในการตัดแต่งภาพอย่างไร ในเรื่องนี้ไปชมกันให้หายข้องใจกันเลยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับถึงเรื่องพื้นฐานการแก้ไขและก็การปรับแต่งภาพเบื้องต้นนะครับซึ่งวิทยากรของเรานะครับที่จะมาพูดคุยบอกเล่าประสบการณ์กับเรานะครับก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับท่านเป็นช่างภาพอิสระนะครับซึ่งมีผลงานมากมายเลยทีเดียวรวมไปถึงมีผลงานเขียนรวมเป็นอาจารย์ด้วยนะครับนั่งอยู่นี้แล้วครับคุณสุรเชษฐ์น้ำทิพย์นะครับหรือคุณไม้หลักหรือน้ำไม้นั่นเองครับสวัสดีครับน้ำไม้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ครับน้ำไม้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการ แต่งภาพแล้วนะครับแก้ไขภาพปรับภาพ
ครับ แก้ไขภาพครับ
นะครับเพราะว่าเราได้ทราบแล้วว่าไฟล์ต่างๆที่เราเซฟภาพมาเนี่ยนะครับมันจำเป็นต่อการไปใช้งานของเราแล้วเราจะเลือกใช้แต่ว่าบางชิ้นที่เราถ่ายภาพมาผลงานของเราเนี่ยต้องมีการแก้ไขหรือปรับ
ครับ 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 ใช่ครับ
เราจะดูพื้นฐานอะไรก่อนเบื้องต้น
ต้องถามก่อนว่าการแก้ไขวันนี้คือแก้ไขเราต้องแก้ไขอยู่บนความเป็นจริง
ครับ อืม
นะครับ ความเป็นจริงคืออะไร อย่างเช่นเวลาเราออกไปถ่ายงานบางครั้งเนี่ย
ครับ
ด้วยเวลาที่จำกัด ด้วยมุมที่เราเปลี่ยนไม่ได้
ครับ
นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเรากำลังถูกจ้างไปถ่ายงาน
อือฮึ
landscape อะไรสักงานหนึ่ง
ครับ
นะฮะสมมุติว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ถ่ายภาพคุณยายกำลังพายเรืออยู่ในน้ำ
ครับผม
ปรากฏว่า ผู้คนมากมายที่ยืนอยู่ เราเป็นช่างภาพเราเหมือนกับว่าเราจะไปแย่งมุมต่างๆของคนไปไล่คนคงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ
อือฮึครับ
เราอาจจะไปยืนอยู่ในมุมมุมหนึ่งที่เราคิดว่าลงตัว
ครับ
นะครับ ปรากฏว่าคุณยายพายมาเข้าเป้าหมายเข้าร่องแสง เข้าใน lighting ที่เราวางไว้ปรากฏว่ามีถุงกล้วยแขกลอยมา
ครับ อืม
อย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องถ่าย เพราะถ้าเราไม่ลั่นชัตเตอร์ตอนนั้น คุณยายก็จะพายเลยล่องแสงไป
อืมเราก็จะได้แต่ถุงกล้วยแขกแทน
เราก็จะได้ถุงกล้วยแขกอย่างเดียวไม่เหลือคุณยาย เพราะฉะนั้นแบบนี้เราจำเป็นที่ต้องถ่ายทั้งๆที่มีถุงกล้วยแขก
ครับผม อา
เราอาจที่จะต้องกลับมานำมาเอาถุงกล้วยแขกนั้นออกจากภาพ ถามว่าสิ่งเหล่านี้อย่างเงี้ยเราเรียกว่าเราโกหกไหม เราไม่ได้โกหกครับ
ครับ
แต่เราทำความสมบูรณ์ให้กับภาพมากกว่า เพราะถ้าเราสามารถเป่านกหวีดให้คุณยายหยุดได้
อืม ครับ
เราก็สามารถคอยให้ถุงกล้วยแขกลอยผ่านไปได้แล้วค่อยลั่นชัตเตอร์
อา ซึ่งยุคดิจิทัลซึ่งเป็นกล้องดิจิทัลแบบภาพที่เป็นไฟล์ดิจิทัลมาแล้วนี่มันสามารถแก้ไขได้ไหม
มันสามารถแก้ไขได้ครับซึ่งจริง
ครับ
ๆ แล้วบางคนเนี่ยค่อนข้างจะมีความรู้สึกในทางลบกับการแก้ไขภาพแต่จริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยต้องมองจุดประสงค์หลักก่อนว่าการแก้ไขภาพเนี่ยทำเพื่ออะไร
อา
เราไม่ได้ทำเพื่อหลอกคนแต่เราทำเพื่อสร้างความสมบูรณ์ให้กับภาพในโอกาสที่ไม่เอื้อกับเรา
ครับ อืม
หรือบางโอกาสเนี่ย บอกว่าน่าจะถอยหลังไปอีกนิดในการถ่ายรูป
อืม
แต่ถอยไม่ได้แล้วครับถอยไปก็คือตกน้ำหรือถอยไปก็คือทับกระจาดขนมแม่ค้าข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อา
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
อย่างงี้ในความเห็นของน้าไม้ก็คือถือว่าจำเป็น
ถือว่าจำเป็นครับ ถือว่าจำเป็นเป็นสิ่งที่ช่างภาพทุกคนควรรู้ อาจจะไม่ต้องรู้ลึกอะไรมากมาย
ครับ
แต่สมควรจะรู้การแก้ไขเบื้องต้น
อืม
หรือบางครั้งเราเกิดการผิดพลาดในการถ่าย ซึ่งสิ่งที่ผิดพลาดมากที่สุดในการถ่ายภาพเนี่ยคือภาพ over ไปบ้าง
ครับ
ภาพ under ไปบ้าง
อา Over กับ
อันเนี้ย
Under อะให้คุณผู้ชมนิดหนึ่งครับ
อายกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันว่าอย่าง over เนี่ยครับ แล้วเราแก้ไม่ได้ละคุณยายไปแล้ว
ครับ อ๋อ
จะเรียกคุณยายกลับก็ไม่ได้ละ
<chuckles> คุณยายถอยพายถอยกลับมาก่อนอาไม่ได้นะครับ
ปรากฏว่าภาพไม่ได้แล้วใช่ ปรากฏว่าภาพ over
ครับ
เราจะแก้ไขยังไง
ครับ
ในวันนี้เดี๋ยวผมมีตัวอย่างมาวิธีแก้ไขแบบง่ายๆ
ครับ
นะครับจากโปรแกรม Photoshop นะครับโอเคนะครับ
ครับผม เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูนะครับวิธีการ
อย่างสมมุติว่าเราถ่ายภาพมา over นะครับอย่างภาพนี้ถือว่าเป็นภาพที่
ครับ
over ง่ายๆเลยครับ เราเปิดไฟล์ภาพออกมานะครับ จะเป็นรูปอะไรก็ได้ที่เราถ่ายมานะครับ
อือฮึ
แล้วเราก็ copy layer ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น
ภาพนี้นี่ over ในเรื่องอะไรบ้างครับ
2 ภาพ ในเรื่องของแสงในเรื่องของ
แสง
lighting บนหน้านะครับ
ครับ
มันทำให้บางจุดของภาพ burn ออกไป
อืม
คือมัน detail มันหายรายละเอียดมันหายนะครับ
ครับ
ง่ายๆเลยครับ เราก็แค่ copy layer ออกมานะครับ
ครับ
แล้วเราไปที่ layer นะครับ จะเห็นว่ามีคำสั่ง layer channel path นะครับ
ครับผม
ข้างใต้จะมีคำสั่งว่า normal
อือฮึ
ตรงกลุ่มนี้เรียกว่า blending mode
ครับ
นะครับ ลองดูนะครับ ให้เรามาเลือกที่ multiply
ครับ
นะครับ ปึ๊บ ภาพจะมืดลง
อา
พอมันมืดลงไป มันมืดเกินไปใช่ไหมเราสามารถมาเลื่อน
ครับ
slide bar ตรงนี้ครับที่เป็น opacity เราลากมาที่ศูนย์ก่อน ให้มันกลับ over เท่าเดิมก่อน
อือฮึ
แล้วค่อยๆเลื่อนขึ้นไป ในตำแหน่งที่เราคิดว่าพอดี
ครับ
รายละเอียดของเสื้อกลับคืนมา รายละเอียดของหน้ากลับคืนมา ประมาณนี้นะครับ
อืม
เราดูภาพ before กับ after นะครับ
ครับ
ก่อนทำเห็นไหมครับ รายละเอียดของเสื้อ รายละเอียดของหน้าอาจจะหายไป หลังทำเห็นไหมครับ
อื ม
แค่นี้เองครับ ง่ายๆ
ครับ
นะครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ถือว่าไปหลอกคุณผู้ชม
ไม่ครับ
หรือว่าหลอกคนที่คนดูด้วย
ใช่ครับ คำว่าหลอกในความหมายของผมคือไม่มีจริงในโลกใบนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นในการถ่ายภาพแสงตรงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ common sense ที่มันมีจริงในโลกใบนี้อยู่แล้ว
อือฮึ
แต่เป็นความผิดพลาดที่
ครับ
เวลาไม่เอื้อจังหวะไม่ให้หรือมีโอกาสแค่ทีเดียวในการถ่ายรูป
ครับ
เราก็จำเป็นต้องมาแก้ไข
ครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้น้าไม้เนี่ยช่วยไล่นิดนึงว่าขั้นตอนกับกระบวนการแก้ไขภาพเนี่ยครับ
ครับ
ที่จำเป็นที่ช่างภาพเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้เนี่ยมันควรจะไปแก้ไขหรือว่าปรับแต่งอะไรมีขั้นตอนยังไงบ้าง
สิ่งหนึ่งที่เราสมควรจะคิดที่เราสมควรจะมองคือ แก้ไขเรื่องขยะต่างๆสิ่งที่ไม่จำเป็นในภาพ
ขยะให้คำนิยามว่าขยะภาพนิดนึงครับ
ขยะภาพ อาจจะเป็นอะไรก็ตามที่เราไม่ต้องการ
ครับ
นะครับสองแก้ไขเรื่องแสงนะครับแสงแล้วก็แก้ไขเรื่องจุดด่างดำบนใบหน้า
แสง
นะครับจุดด่างดำบนใบหน้าเช่นสิวฝ้าหรืออย่างในกรณีนี้ครับ
อืม ครับ
นางแบบอาจจะมีฝ้ามากเกินไปนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมลองทำให้ดูละกันนะครับ เวลาเราทำงานนะครับเกี่ยวกับรีทัช นะครับเราอาจจะต้องซูมเยอะๆนะครับ
ครับ
เพื่อไม่ให้ เครื่องหนักจนเกินไปและเห็นรายละเอียดมากนะครับให้เห็นรายละเอียดมากขึ้นนะครับ
อือฮึ ครับ ถ้าดูจากในภาพก็จะเห็นว่ามี
แล้วเราก็ จะเห็นว่าสมมุติว่าตรงจุดนี้จะมี3จุดนะครับเป็นที่เป็นไฝและฝ้า
ครับ ครับผม
มันมีวิธีแก้ได้หลายวิธีมากเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะยกวิธีง่ายๆนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับเราก็อย่าลืมว่าเวลาเราทำงานทางด้านแก้ไขไฟล์ภาพเราจะต้องเปิดภาพขึ้นมาใหม่เสมอ
ครับผม อือฮึ ครับ
นะครับ เพื่อคงภาพต้นฉบับไว้
ครับ
นะครับแล้วเราไปเลือกคำสั่งตรงนี้ครับ ผมใช้คำว่าเป็นรูปพลาสเตอร์แล้วกัน
ครับ
ง่ายๆนะครับพลาสเตอร์เราไปวงครับ แล้วลากหนี วงแล้วลากหนี วงแล้วลากหนี แค่นี้เองครับ ดู before กับ after หายไปแล้วครับหายแล้วครับแล้วเนียนด้วย
สิวหายเลยเหรอครับ โอ้โฮช่วยมาลากบนหน้าผมหน่อยนะ
แค่นี้เองครับ
<laughs> อันนี้ไม่ได้นะต้องทำในคอมพิวเตอร์
ต้องทำในคอมพิวเตอร์ครับ
โอ้โฮนะอันนี้คือวิธีการง่ายมาก
ง่ายมากครับถ้าเราเข้าใจ
ก็คือช่างภาพที่ดีก็ควรจะต้องเรียนรู้แบบนี้บ้างเพราะมันเป็นยุคดิจิทัลแล้วถูกไหมครับภาพเราต้องมีการแก้ไขเยอะ
ต้องเรียนรู้ครับ ยุคดิจิตอลใช่ครับเพราะถ้าเกิดผมกล้ายืนยันว่าถ้าคำว่าช่างภาพมืออาชีพนะครับ
ครับ
ไม่มีคนไหนเลยที่ไม่มาปรับแต่งเล็กๆน้อยๆ ไม่มีครับเพราะว่าอย่างถ้าเราหลับตาไปที่แผงหนังสือแล้วเราหยิบหนังสือแฟชั่นขึ้นมาเล่มหนึ่ง
ครับ
จะเห็นเลยว่าภาพทุกภาพบางทีสีคนก็ไม่ใช่เรื่องจริง
อืม
เป็นสีอมน้ำตาลอมชมพู
ดูผิวโอ้ทำไมสวยจังเลย
ดูผิวสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมัน
สิ่งเหล่านั้นนะครับมันคือการทำงานเพื่อการค้า
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องการปรับแต่งภาพไว้นะครับถ้าคุณคิดจะเป็นมืออาชีพคุณต้องเรียนรู้
อืม ครับ
ครับ
ครับผมอะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับน้าไม้กันต่อนะครับตอนนี้ไปพบเรื่องราวดีๆกับอาจารย์สงครามโพวิไลกันก่อนครับ
ว้าตาแดงอีกแล้ว อาจารย์คะ จะรักษาโรคตาแดงได้ยังไงล่ะคะ
เอาอีกแล้วครับ มีปัญหากับเรื่องการใช้แฟลชอีกแล้วครับ หลายๆท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้แฟลชที่ติดอยู่กับกล้องนะครับ ตัวนี้ นะครับ หรือแฟลชที่เอาออกมาเสียบภายนอก ปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักถ่ายภาพทุกท่านก็คือว่า เอ๊ะ ทำไมถ่ายภาพออกมาแล้วทำไมถึงมีตาแดงด้วย เคยมีหลายคนถามว่าจะรักษาโรคตาแดงนี้ได้อย่างไร ไม่จำเป็นต้องใช้ยาหยอดตาหรอกครับ เราก็ใช้หลักวิธีการง่ายๆที่เรามีอยู่เป็นเทคนิคนะครับ การแก้โรคตาแดงนี่เราคิดถึงตามหลักของวิทยาศาสตร์นะครับ ตาคนเนี่ยมันเป็น iris diaphragm มันสามารถหรี่ เปิดกว้างหรี่เล็กได้ตามใจชอบ เหมือนกับเลนส์นะครับ เพราะนั้นแสงของแฟลชที่ยิงออกไปแวบหนึ่งเนี่ยนะครับ มันเศษ1/30,000ของวินาที ตาของมนุษย์ที่เห็นอะไรอยู่ปกติเนี่ยมันแค่เศษ1/10ของวินาที มันต่างกันเยอะ เพราะนั้นเวลาที่การเราเป็นนักถ่ายภาพเนี่ยถ้าฉากหลังของผู้เป็นคนถือกล้องมืด มนุษย์ก็จะมองไปที่ผู้ที่เป็นนักถ่ายภาพนั้นด้วยไดอะแฟรมที่ค่อนข้างจะโตมาก และในทันทีทันใดนั้นก็กดชัตเตอร์แสงแฟลชวาบออกมาเศษ1/20,000เศษ1/30,000ของวินาที ตาคนมันหรี่ไม่ทันครับ แล้วโดยเฉพาะเมื่อหรี่ไม่ทันก็แสงจากแฟลชก็จะเข้าตรงเขาเรียก axis คือตรงกลางตาคนพอดี เมื่อหรี่ไม่ทันตาก็จะโต พอตาโตแสงก็เข้าได้เยอะ ก็ทำให้เกิดเป็นตาแดงขึ้น วิธีที่จะแก้ไขก็คือว่าแฟลชหลายตัวเขามี pre-flash ครับ คือแฟลชมันจะวิ่งออกมา 2-3 ครั้งปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วมาถึงก็ปุ๊บใหญ่ทีเดียว ก็จะสามารถทำให้คนนั้นไม่ตาแดง แต่มนุษย์ทุกคนไอริสไม่เหมือนกัน คนที่อยู่ข้างหน้าแล้วแกนของแฟลชมาตรงกับแกนของตาพอดี ก็อาจจะตาแดงได้ แต่ยุคนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับ เขาใช้ Photoshop ช่วยลดตาแดงได้ แต่เราถ่ายให้ดีก่อนนะครับ โดยรู้จักการใช้เครื่องมือให้ถูกต้อง โดยการใช้ pre-flash โดยการเลื่อนฉากหลังของเราไม่ให้มืดเกินไป ตาของมนุษย์ก็จะพอดีกับการที่จะได้ภาพไม่เกิดตาแดงละครับ
เรากลับมาพูดคุยกับน้ำไม้กันต่อนะครับในเรื่องของพื้นฐานการแก้ไขภาพและปรับภาพเบื้องต้น
ครับ
นะครับนี่มาถามน้ำไม้ต่อนิดนึงครับเมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องของการแก้ไขบางอย่างในเรื่องของ รอยบนใบหน้า
ครับ
ใช่ไหมครับในเรื่องของการปรับภาพนี่คือลักษณะเดียวกันไหมครับกับเขาเรียกว่าเป็น retouch เหมือนกันไหม
ถ้าคำว่า retouch เนี่ยผมว่ามันดูรุนแรงเกินไปสำหรับคำว่าภาพถ่ายนะครับ
เทคนิค อ่า
ผมคิดว่าใช้คำว่าปรับภาพดีกว่าเพราะว่าคำว่าปรับภาพเนี่ย
ปรับภาพดีกว่าใช่ไหม ครับ
มันเหมือนกับว่า ในแง่มุมของ raw file ถูกไหมครับว่าถ่ายมาเพื่ออะไรถ่ายมาเพื่อยืดหยุ่นในการแก้ไขตรงนั้นก็เรียกว่าปรับเหมือนกัน
ครับ อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นเมื่อเข้า Photoshop มันก็เหมือนกัน
ครับ
เพียงแต่ว่าเรามาปรับใน Photoshop
อือฮึ
แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล แล้วแต่ไฟล์ภาพที่เอามาใช้
ครับ
ในแต่ละแง่มุม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคำว่า retouch เลยคงจะเป็นลักษณะเพื่อพูดถึง retouch เนี่ยคนมักจะหมายถึงว่าไปถ่ายเรือมา ไปถ่ายต้นไม้มา ไปถ่ายสิ่งของหลาย
ครับ
ๆ อย่างมา แล้วก็เอามายำเป็นหนึ่งภาพ
อ๋อ
คนถ่ายมาช่างภาพไม่มีความสามารถในการจับ moment ของนางแบบ
ครับ
นางแบบหลับตาพอดี ก็เอาโปรแกรม Photoshop มา die-cut ไปเอาตาคนอื่นมาใส่ให้ลืม
อื
หรือนางแบบไม่ยิ้มก็มาขยับมุมปากให้ยิ้ม
ม
อย่างเงี้ยผมถือว่าช่างภาพไม่ได้ใช้ฝีมือในการถ่ายภาพ
ครับ อ๋อครับผม
ถ้าอย่างเงี้ยผิดครับ
อย่างงี้คือผิดหลักของที่จะเป็นช่างภาพการถ่ายภาพที่ดี
ผิดครับ การถ่ายภาพ ใช่ครับถูกต้อง
ใช่ไหมครับคือถ้าเกิดเราถ่ายภาพมาถ้าเราจะปรับภาพหรือแต่งภาพเนี่ยแค่เอาข้อบกพร่องอย่างที่น้าไม้ได้บอกไปในเรื่องของขยะ ในเรื่องของแสง
ใช่ ใช่
นะครับแล้วก็ในเรื่องของริ้วรอยบ้างบางอย่างบางประการ
ใช่บางอย่างบางอย่าง แต่ว่ามันก็ต้องคงไว้นะครับ
ครับ
คงไว้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวบุคคล
ครับ ถ้าไม่ใช่ว่าเขามีปานตรงนี้นี่เอาออกหมดเลย
ใช่
เลยไม่รู้เลยว่าคนนี้เป็นคนนี้จริงๆหรือเปล่าแต่บางคนเขาก็ทำกันนะน้าไม้
ใช่ใช่ ใช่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  ก็อย่างเช่นบางคนอย่างเช่นดาราบางคนเนี่ยเขาเอกลักษณ์ของเขาคือไฝ
ครับ อืม
หรือรอยขี้แมงวันอะไรอย่างเงี้ยเราต้องศึกษาด้วยว่าอันนี้เอาออกไม่ได้นะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็หายเหมือนกันนะบางทีบางเล่มนี่ดูแล้วโอ้หายไปไหนคนนี้มีไฝตรงนี้ไม่ใช่เหรอทำไมหายไป
<chuckles> ใช่ ใช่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 
นะครับ ที่มาพูดคุยกันต่อครับบอกว่าช่างกล้องมือใหม่ช่างภาพมือใหม่หลายๆคนนะครับไม่รู้ว่าจะปรับแต่งภาพที่ตัวเองเอามาเนี่ยยังไงบ้าง
อือฮึ
นะครับเราจะให้มุมมองเขายังไงเพราะว่าบางทีเนี่ยมาไม่รู้ว่าอะไรเป็นขยะในภาพอะบางทีใหม่มากอะนะครับหรือว่าแสงเราก็บอกว่าแสงของเราดีแล้ว
อือฮึ ครับ ครับ
หรือว่าเอ๊ะหน้าเขาเป็นธรรมชาติดีไม่เห็นจะต้องปรับแต่งริ้วรอยเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ คำว่าขยะในภาพเนี่ยคือหมายถึงสิ่งที่มองแล้วแทงตาเรา
ครับ
เป็นสิ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่สวยงามก็ได้
อือฮึ
ทำไมผมต้องพูดว่าอาจจะเป็นสิ่งที่สวยงามก็ได้เช่นเรากำลังจะถ่าย close up หน้าของใครสักคนหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่ามีดอกกุหลาบดอกหนึ่งแทงผ่านขึ้นมา
ครับ อืม
โผล่มากีบอยู่นิดเดียว
อือฮึ
จะมาหมดก็ไม่มาจะมาทั้งต้นก็ไม่มา
ครับ ครับ
มีโผล่ครึ่งกีบขึ้นมากินอยู่บนใบหน้าอย่างเงี้ยผมถือว่าขยะ
อะฮะ อ๋อ
ทั้งที่คือกุหลาบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าขยะในที่นี้หมายความว่าสิ่งที่มันแทงตาคนดูเขาเรียกในภาษาช่างภาพเขาเรียกว่าแย่งสายตา
ครับ อะฮะ
คำว่าแย่งสายตาหมายความว่าถ้าเรากำลังถ่ายวัตถุใดวัตถุหนึ่งสิ่งของใดสิ่งของหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วปรากฏว่ามีวัตถุอื่นเนี่ย เมื่อเราลืมตาดูภาพปุ๊บครั้งแรก เราเห็นของสองสิ่งแสดงว่าภาพนั้นเนี่ยไม่สมบูรณ์
อืม
ถูกแย่งสายตาไปจากตัวแบบ
ครับ
วิธีดูง่ายๆเลยครับเราดูภาพปุ๊บก่อนที่เราจะดูให้เราหลับตาแล้วเราลืมตาขึ้นมาดู
อือฮึ
สิ่งที่เราต้องการดูอาจจะเป็นแฟนเป็นเพื่อนหรือใครก็ตาม ว่ามันเปิดตามาปุ๊บมันเห็นเขาคนแรกไหม
อือฮึ
ถ้าเห็นเขาคนแรกแล้วเขาเด่นที่สุดถือว่าภาพนั้นค่อนข้างโอเคแต่ถ้าเปิดตามาแล้วเนี่ยเห็นเขาและอื่นๆนะครับ
อืม อืม ไอ้อื่นๆไอ้และอื่นๆเนี่ยแหละคือขยะใช่ไหมครับ
ใช่และอื่นๆนั่นแหละคือสิ่งที่กวนสายตา
ที่เราอาจจะต้องปรับแต่งเขาออกไป
ที่เราอาจจะต้องปรับแต่งอาจจะเอาออกไม่ได้ก็อาจจะไปแก้เรื่องแสงให้มันมืดลงนิดนึง
ครับ
แก้แสงให้ตัวแบบสว่างขึ้นมาเพื่อให้เด่นเพื่อกลบสิ่งที่ไม่ต้องการอย่างนี้แหละครับคือในการดูเบื้องต้น
อืม แล้วปรับยังไงถึงจะเรียกว่าพอดีครับ
ปรับถึงไงถึงเรียกพอดีอย่างนั้นเดี๋ยวผมมีตัวอย่างภาพอีกภาพหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับ อาครับผมครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนะครับ
อย่างภาพนี้ครับ
ครับ
เราจะมองเห็นว่า ผิวตรงหน้าอก ก็ดูโอเค
ครับ
นะครับแต่หน้าอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับ
อืม
ในที่นี้ผมอาจจะเรียกว่าภาพมันติด under
ครับ
นะครับอย่างเมื่อกี้เราเสนอภาพ over ไปแล้วนะครับแก้ไขอันนี้เรามาลงมาดูว่าในภาพที่ติด
โอเวอร์ไปครับผม
over เนี่ยครับเราจะแก้ไขยังไง
Under ใช่ไหม
ครับอย่างนี้เรียกว่าภาพ under ภาพ
ภาพ Under ใช่ไหม
under นะคร
อ๋อครับผมั
บ วิธีเหมือนเดิมเลยครับเราจะต้องคงภาพต้นฉบับไว้
ครับ
แล้วเปิด layer ขึ้นมา1 layer นะครับ
อะฮะ
เราก็มาที่ที่เดิมครับ นะครับเลื่อนมาที่ สกรีน นะครับ
ครับ
จะเห็นว่าภาพสว่างขึ้น
โอ้โฮเออ
เห็นไหมครับ
แล้วก็ดูหน้าเขาสดใสเลย bright เลยนะครับ
ถูกต้องครับ รายละเอียดของหน้าก็เปิดมากขึ้นนะครับแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมครับเราเลื่อนมาที่ศูนย์แล้วค่อยๆเลื่อน ดูว่าให้มิติบนหน้าเขาเกิดนะครับเพราะถ้าเกิดเราดึงสว่างเกินไปบางครั้งมิติบนหน้าไม่เกิดเพราะด้วยความสว่าง
ครับ
เราก็อาจจะดึงให้มันมีแสงเงาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ไม่ดึงให้ข้างหลังสว่างจนเกินไปนะครับสมมุติเราบอกโอเค
อือฮึ
เราพอใจแค่นี้
ครับ
นะครับเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับหรือว่าถ้าข้างหลังมันแทงตาสมมุติว่าภาพนี้เราดูแล้วว่า
อืม
สมมุติว่า ตรงนี้คือขยะสมมุตินะครับว่า
ครับ
เราสมมุติว่าตรงนี้คือขยะมันเป็นแสงหย่อมแสงอยู่นิดนึง
ครับผม
มันก็มีคำสั่งบางคำสั่งครับที่เราสามารถไปกลบแสงตรงนี้ได้นะครับก็คือเนี่ยครับมาที่ Burn Tool
อือฮึ
ไหมครับ ใน Burn Tool เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะให้มันทำงานกับ Mid Tone Highlight หรือ Shadow
ครับ
นะครับในที่นี้ผมเลือกเป็น Mid Tone ละกันนะครับ ค่าตรงนี้คือน้ำหนักของสิ่งที่เราจะจัดการกับมัน
ครับ
นะครับแล้วเราก็แค่ อย่าลืมนะครับเปิด layer ขึ้นมาใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็ลบเบาๆหายไปแล้วครับ
อ้อ
ก็จะไม่มาแทงตาเราอีกแล้ว
ครับเออดูมันก็จะดู ไม่แย่งสายตาเราไป
ไม่แย่งสายตาซึ่งลักษณะอย่างนี้แหละผมเรียกว่าขยะ
นะครับ อ๋อคือจริงๆอาจจะเป็นแสงที่เล็ดลอดออกมานิดหนึ่งหรือว่าเป็นอะไรที่มันมากวนสายตามาแย่งสายตาเรา
ถูกต้องใช่ครับ ลองดูภาพสองภาพเปรียบเทียบกันนะครับ
ครับ
ภาพนี้ภาพแรกเห็นไหมครับเมื่อเราหลับตาและลืมตาปุ๊บเราจะเห็นคนและหย่อมแสงเล็กๆที่อยู่ข้างแขน
อืม ครับ
แต่พออีกภาพหนึ่งปุ๊บเราหลับตาและลืมเราจะเห็นคนอย่างเดียวไม่เห็นแสงแล้ว
อ๋อครับ อันนี้ถือว่าเป็นความจำเป็นเหมือนกันนะครับ
เป็นความจำเป็นครับคือเรื่องของรายละเอียด
ครับ
นอกเหนือจากตัวแบบ
มีไหมครับเทคนิคที่ช่างภาพเนี่ยครับเขามักจะละเลยไปซึ่งจริงๆแล้วถ้าเอามาใช้เนี่ยเป็นประโยชน์กับเขามากแต่เขามองข้าม มีบ้างไหมตัวอย่าง
มีครับก็คือเรื่องสภาพแวดล้อมของภาพ
ครับ
ส่วนมากคนจะโฟกัสไปที่ตัวแบบ
อะฮะ
เป็นหลักเลยนะครับ
ครับ
สภาพแวดล้อมความเรียบร้อยของภาพนะครับ
อือฮึ
รายละเอียดอย่างเช่นภาพนี้ถ้าสมมุติว่าในสเกลจริงๆแล้วเนี่ยผมอาจจะต้องไปเปิดแสงที่กระโปรงขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ
นะครับ ซึ่งตัวด้านบนของคนเนี่ยลงตัวละสมมุตินะครับแต่ด้านล่างเนี่ยอาจจะจมกับฉากหลังไปนิดนึงดูไม่ลอยโดดเด่นขึ้นมานะครับผมก็อาจจะต้องไปเปิดแสงขึ้นมานะครับ
อือฮึ อืม ครับ
เปิดแสงทำให้สว่างกว่าปกตินะครับก็คือไปที่ สกรีน
ครับ
เห็นไหมครับว่ากระโปรงด้านล่าง
โอ
ถูก้เปิดออกมาแล้วแต่ปัญหาคือด้านบนสว่างไป
ครับ
ในโปรแกรม Photoshop ก็จะมีคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ เรียกว่า Layer Mask นะครับซึ่งจะทำการแบ่งสัดส่วน แยกออกจากกันในสิ่งที่เราต้องการและไม่ต้องการ
ครับ
นะครับ เราก็ใช้คำสั่ง Layer Mask เนี่ยครับ มาจัดการกับภาพ
อื้อฮือแสดงว่าคำสั่งนี้ก็มีเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
เยอะมากครับ
โอ้โฮต้องอาศัยความชำนาญเหมือนกันนะครับเนี่ย
เนี่ยครับพอเราลบลบลบเราก็ลบ
ครับ
เราจัดการลบ
อ้อ
ลบเอาในส่วนที่เราต้องการด้านบนไว้
ครับ
นะครับ เราก็จะได้กระโปรงที่เปิดขึ้นมา นี่คือภาพแรกที่ยังไม่ทำกระโปรงด้านล่าง
ครับ
นี่คือภาพที่เปิดแสงที่กระโปรงแล้ว
โอ้โฮ นี่คือ <chuckles> ใช้เทคนิคการปรับแต่งภาพเท่านั้นเอง
ครับแค่ปรับแต่งภาพเท่านั้นเองแต่เราไม่ได้ไป ตัดกระโปรงที่อื่นมาแปะไปตัดแขนอีกคนมาใส่อะไรอย่างนี้ครับ
อืม ซึ่งก็ไม่ได้ไปแก้ไข
ไม่ได้
พื้นฐานของภาพเดิมด้วยเพราะว่า Lighting หรืออะไรองค์ประกอบต่างๆมันมาอยู่แล้ว
ใช่ครับ ไม่ได้แก้ไขพื้นฐานของภาพเดิมเลย ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นการถ่ายรูปเนี่ย
นะครับ
80% อย่างที่ผมบอกคือจะต้องมาเนียนละ
ครับแต่ถ้าดูจากอย่างนี้นะครับโอ้โฮเทคนิคต่างๆมันเยอะมากเลย
ใช่ครับ
ให้น้าไม้บอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมครับว่าทำยังไงเราถึงจะมองภาพปุ๊บเรารู้เลยว่าเฮ้ยภาพนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ
จะต้องทำอะไรบ้าง สิ่งแรกเลยถ้าเป็นการถ่าย
ครับ
คนหรือถ่าย portrait หรือถ่ายแฟชั่นเนี่ยตัวแบบจะต้องลอยออกมาจากฉาก
ครับ
ลอยทุกส่วน
อืม
ไม่ให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งจมแล้วหายไป
ครับ
ถ้าส่วนนั้นคือส่วนสำคัญ
ครับ
อย่างเช่นจุดตกแต่งจุด decorate ต่างๆถ้าสมมุติภาพนี้เขามีการโชว์ตุ้มหู
อือฮึ
compose ที่เราจะมองจะวางเราต้องให้เขาหันหน้าออกมาแล้วถ่ายให้เห็นตุ้มหูอย่างในภาพตัวอย่างนะครับกระโปรงเป็นเรื่องของการตกแต่งและการนำเสนอ
ครับ
นะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องมาเปิดแสงกระโปรงใช้ผ้า see through ในภาพเพราะฉะนั้นคำว่า see through ก็คือต้องมองทะลุ
ครับ
จุดเหล่านี้แหละครับคือคอนเซปต์ของงานแล้วเราก็ต้องมาคิดตามภาพว่าคำว่า see through ของภาพเนี่ยเราจะต้องทำยังไง
อืม
ตุ้มหูเขาใส่ไว้ ถ้าเราถ่ายไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนะครับก็แล้วก็อาศัยความฝึกฝน
ฝึกฝน
ในการที่จะเรียนรู้ทักษะของการปรับแต่งภาพในอนาคตเพิ่มเติมนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับในเรื่องของเคล็ดลับและก็เทคนิคนะครับในเรื่องของการแต่งภาพแก้ไขภาพเบื้องต้นนะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากเลยนะครับคุณสุรเชษฐ์น้ำทิพย์นะครับหรือน้ำไม้ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเคล็ดลับเทคนิคและก็วิธีการรวมไปถึงประสบการณ์ดีๆนะครับที่ได้รับการถ่ายทอดจากแขกรับเชิญวิทยากรของเราทุกๆท่านนะครับไปปรับใช้กับการถ่ายภาพของคุณผู้ชมนะครับเพื่อให้การถ่ายภาพของเรานั้นดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนะครับอยากเชิญชวนคุณผู้ชมเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นติชมรายการก็ได้นะครับส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับรายการเซียนกล้องครับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 ครับ และนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมที่พลาดชมรายการนะครับหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลดีๆจากรายการเซียนกล้องนะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปชมรายการหรือไปดาวน์โหลดข้อมูลได้นะครับที่เว็บไซต์ของเราครับ www.etvthai.tv ครับวันนี้ครับรายการเซียนกล้องก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ